เบื่อแล้วข้าวแกง อยากกินข้าวแลงบ้านเธอ เว้ย <laughs> สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดียามค่ำยามแลงเด้อจ้า เมนูมื้อเย็นวันนี้ง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เราเลยค่ะ กะเพราหนวดปลาหมึกจ้าทุกคนจ้า เคล็ดลับการเฮ็ดหนวดปลาหมึกให้กรอบเด้งนะจ้า น้องก็นำไปล้างเกลือก่อนเด้อจ้าทุกคน ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วนำมาหั่นชิ้นพอดีคำค่ะ จากนั้นเราก็เอามาลวกก่อนนะคะทุกคนคะ ลวกให้สุกก่อนเด้อจ้า สุกพอประมาณนะคะ น้ำในตัวปลาหมึกเพิ่นจะได้ไหลออกมาให้หมดจ้า เวลาเราเอาไปผัดปลาหมึกก็จะแห้งเด้อจ้า น้ำก็จะขลุกขลิกนะคะทุกคน นี่ แบบนี้เลย มื้อนี้น้องก็เอาพริกขี้หนูผสมกับพริกแห้งนะจ้า โอ้โห อยากจะบอกเลยว่า อร่อยเด็ดเผ็ดสะใจแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ นี่ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล พร้อมผงปรุงรสนะคะทุกคนค่ะ มื้อนี้น้องบ่ใส่ซีอิ๊วดำเด้อจ้า นี่ ออกมาสีสันก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ พอได้ที่แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้าทุกคนค่ะ ใบกะเพราน้องใส่ดอกของเพิ่นลงไปนำเด้อจ้า มีความรู้สึกว่าดอกของกะเพรามันจะหอมเป็นพิเศษนะจ้า นี่ เราใส่ลงไปผัดๆ แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ ง่ายๆ แต่อร่อยกันได้ทุกคนนะคะทุกคน นี่ดู น่ากินมากเลยจ้า อยากจะบอกว่าหนวดปลาหมึกกรอบเด้งมากนะคะทุกคนค่ะ มาจ้า กินข้าวจ้า